สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะพาพ่อพายไป ต่อสัญญาการเข้าโครงการนะครับ ต่อสัญญาเข้าโครงการของอบจ.นะครับ วันนี้ก็ตอนนี้กำลังอาบน้ำให้พ่อพายอยู่นะครับ นี่ฉีดน้ำก่อนอันดับแรกนะครับ ก็อาบน้ำนะครับ ครับ ก็อาบน้ำอาบถูๆนะครับ นี่ฉีดไปเรื่อยๆ ขัดตัวขัดตูดนะครับนะฮะ ในระหว่างที่นี้เราก็จะอาบน้ำพ่อพายขัดไปเรื่อยๆนะครับ ใช้มือในการขัดนะครับ คลิปนี้ก็จะไปแบบเร็วๆหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องรีบ แล้วก็ผมได้เร่งสปีดคลิปวิดีโอให้ดูเร็วขึ้นนะครับผมนะ นี่ขัดตัวขัดตูด ขูดข้างล่าง ขูดหู เช็ดงานะครับผม เรียบร้อย ไปกันเลย
ไปหาน้ำฝนก่อน น้ำฝน น้ำฝน เออ ไป เราก็จะเดินไปนะครับผม ต่อสัญญากันนะครับ ต่อสัญญา พ่อพายอะ
ส่วนในระหว่างนี้เราก็รอนะครับ รอคิวนะครับผมนะ รอคิว แล้วก็รอเจ้าหน้าที่นะครับ ติดต่อเข้ามา แล้วก็จะถ่ายรูปนะครับ ต่อสัญญาช้างนะ เป็นงานถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปช้างกับควาญนะครับ ซึ่งพ่อพายเนี่ยก็จัดอยู่ในช้างแท็กซี่แล้วนะครับ เย้ ดีใจด้วยนะ พ่อพายเรานะฮะ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ แล้วก็ให้คุณพ่อเดินถ่ายคลิปไว้ให้นะครับ นี่ก็เป็นหัวหน้านะครับ ที่มานะครับผมนะ ต่อสัญญาช้างนะครับ ในประจำปีนี้นะครับ ประจำปีนี้ที่ของอบจ. จังหวัดสุรินทร์นะครับผมนะ ก็มีช้างหลายเชือกเลยที่มารอนะครับผม โอ้โห นี่นะฮะ หลายเชือกมากๆ ส่วนเราก็นะครับ นี่ยืนรออยู่นะครับ นี่นะฮะ ก็ไม่ต้องถามนะครับ ควาญโอแต่งตัว โอ้โห นะฮะ ไม่เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่เรียบร้อย <laughs> แต่งตัวไม่เรียบร้อยนะครับผม นี่ยืนรออยู่ <laughs> ก็บอกหัวหน้าว่าต้องรีบใส่เสื้อนะครับ เพราะพ่อพายเราเนี่ยยืนนานไม่ค่อยได้นะครับผม เพราะว่าช้างเยอะมากนะครับ เพราะว่าต้องรีบถ่ายนะครับ รีบถ่ายเสร็จแล้วก็จะรีบมาแสดงต่ออีก พาน้ำฝนมาแสดงต่อนะครับ นี่เลี้ยงทีเดียวสองเชือกไปเลยกับวันนี้นะครับผม นี่เป็นบรรยากาศนะครับ คนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปแบบเร็วๆกันเลยนะครับผม
ศักดิ์ นามสกุล ฮะ ศรีพรหม ศรีพรหม เออ สุรศักดิ์ ศรีพรหม เด้อ อันนี้ทาง
ได้หมดหนู เดี๋ยวพี่ไปขอพี่เจ้าของ เขียนแค่พลายขวัญเมืองแหละเพราะว่าข้อมูลเดิม
มันดุเหรอพ่อ
มีคุณสมบัติถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วเวลามายืนจะมายืนยังไงดี
พร้อมใช้งาน
ไม่เป็นไร
อันนี้ใส่แหย่งได้ไหมคะ
ยืนห่างๆเพื่อนเอาเนาะ
ใส่แหย่งได้ไหมอันนี้ได้เนาะ ไม่ดุร้าย
นี่นะครับที่ท่านได้ดูเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการต่อสัญญาช้างนะครับเขาก็จะมอบป้ายแล้วก็มีชื่อช้างแล้วก็ชื่อควานแล้วก็ชื่อเจ้าของนะครับ อยู่ในหมวดเดียวกันนะครับผมนะแล้วก็ ส่วนพลายก็ชื่อพลายขวัญเมืองครับแล้วก็พ่อควานก็เป็นผมนะครับสมศักดิ์นะครับผมนี่ก็มีเลขที่นะครับผมนะฮะ เจ้าของช้างนะครับก็มีชื่อบอกอยู่นะครับผมนี่เป็นบรรยากาศ รอบๆที่ท่านได้เห็นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ท่านใดที่ดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย